สวยสวยจัง
เราก็ดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าว่างว่างก็เลยดูแลตัวเอง
อ่าทำไมคะตอนไม่สวยมันไม่ว่างเหรอคะหรือว่ายังไง
อยู่กับแฟนไง
อ่า ตอน
เราเป็นผู้หญิงติดแฟนอะไรเงี้ย
การดูแลตัวเองของเบสคือต้องยังไงคะมันต้องมีเวลาขนาดไหน
หนูตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้าอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ
อืม
ก็ออกกำลังกายแล้วก็แบบดูแลผิวอะไรเงี้ย ทาครีมขัดผิวอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อใครด้วยไหมคะเพื่อคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยไหมคะ
เพื่อเขาด้วย คนใหม่ก็ต้องแบบภูมิใจที่มีแฟนเป็นเรา
เออ
ฮะ
นี่มี
ก็ค่อนข้างก็คือแบบทุกวันเลย แล้วก็ขัดผิวอะไรเงี้ยก็ทุกวันเลย
อืม
เราก็ไม่ได้กะจะให้เป็นกล้ามขึ้นขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าก็ให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
ทำไมรู้สึกว่าต้องให้คนใหม่เขารู้สึกว่าภูมิใจในเป็นแบบมีแฟนเป็นเบส
เราต้องพัฒนาขึ้นไง
อ่า
เราพัฒนาขึ้น เขามาคบเราแล้วแบบเฮ้ย เราก็ต้องพัฒนาด้านความคิดทัศนคติ
อืม
รูปร่างด้วย หุ่นด้วยอะไรเงี้ย
ความแซ่บก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยนะ
ค่ะ
เพิ่มเป็นร้อย
ตอนนี้โสดนะก็แซบได้
อ่าจริงๆแล้วสเปคแบบหนุ่มๆอะมันเปลี่ยนไปไหมอะครับเบส
เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนก็คือ จริงๆ หนูไม่ได้มีสเปคตายตัวนะ แค่แบบคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย นิสัยดีอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว
อืม
เออแต่พอเราแซ่บมันก็โดนเจอคนแซะเราว่าทำไงบ้างอะ
ปกติค่ะ ปกติ
เออ
ปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อื
<laughs> เราก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ม จริงๆเบื่อไหมกับการที่แบบว่าคนอาจจะจับตามองว่าพอเบสทำอะไรก็ผิดไปหมดมันจะมีคนที่มองอีกมุมหนึ่งเสมอ
คือก่อนหน้านี้เราโดนมาหนักมาก ช่วงปีที่แล้วอะไรเงี้ย ที่แบบไปออกรายการแล้วก็โดนอะไรเงี้ยทำอะไรก็โดนไปหมด ซึ่งตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับความรู้สึกเรามันอยู่ตัวแล้ว มันเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮะ
ก็คงไม่มีอะไรหนักเท่าปีที่แล้วแล้วแหละ
การเข้าใจของเรามันเริ่มต้นด้วยอะไรอะครับเบสการที่ไม่อ่านหรือว่าที่จะแบบ
ค่ะ ก็ยังอ่านนะ
อ่า
เวลาหนูว่าเชื่อว่าทุกคนในงานเนี้ยก็ต้องดูตัวเองเดินพรมแดงแล้วก็อ่านคอมเมนต์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่าฮะ
อ่า
นึง คือหนูว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ หนูว่าเราอ่านแต่ว่าถ้าใคร แบบว่าเราเราก็ไปอ่านคนที่ชมเราอะไร
อ่
มัน ignore ได้
<laughs>
า
จริงๆเหรอเบสมัน
นิดๆหน่อย
ignore ได้จริงๆเหรอเวลาเจอคำคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะ
ๆเราไม่ได้ ignore นะ ถ้าเขาบอกว่าเราอ้วนอย่างเงี้ยเราก็ลดน้ำหนัก
อ่
อ่
แต่ว่าถ้า
า
า
ด่าแบบว่าเราไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็ส่องกระจกที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ว่าจริงเปล่า
ทำไมคะ
<laughs> ทำให้สวย
<laughs> แต่ว่าถ้าส่องแล้วแบบก็ดูดีนะ ก็ไม่ได้ไม่สวยขนาดนั้นก็ข้ามไปอะไร
แสดงว่าเลือกคำคอมเมนต์ที่แบบว่ามีเหตุผลจริง
อืม
ใช่ค่ะ ก็แบบอ่านแล้วก็แบบพิจารณาเองอ่ะ
ๆแล้วมันไม่โกรธเลยเหรอครับเบสกับบางอันที่มัน
ไม่หนูผ่านมาหนักมากเลยค่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมมัน
ยากไหมกว่าจะผ่านมาที่เจอหนักๆแล้วกว่าจะข้ามมันได้จะผ่าน
ยากยาก ก็หนักเหมือนกัน
มันจะเป็นการเปิดโอกาสหรือเปล่าเบสเพราะเบสบอกว่าเบสไม่โกรธเลยคนอาจจะถล่ม
เออเพราะเดี๋ยว
คนก็
หนักไปอีก
มากัน
เลยมาด่า
เออถล่มไปอีก
เต็มเลยรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเต็มเลยทำไง
ไหนดูซิว่าเป็นไม่หนักที่ไม่
ก็เบาๆค่ะเบาๆค่ะ
เบา
คอมเมนต์กันเบาๆค่ะ
เออ เออ
แต่ไม่ถึงขั้นฟ้องร้องอะไร
อาจจะ
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ
มีบ้างไหม เคยเก็บไว้สถิ
เคยถามพี่ๆนักแสดงเหมือนกันว่าแบบมันได้เงินจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้อ่ะ
เคยแอบ แคปไว้บ้างไหมเจอคำแบบว่าวิจารณ์แรงๆอะไรเงี้ยเผื่อว่าเผื่อจะได้
อันไหนที่แบบมันแรงมากอะไรเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยเลยแต่ก็ถามอยู่ว่ามันได้เงินจริงเหรอคะใช้เวลานานอะไรเงี้ยถามเฉยๆแต่ว่าไม่เคยทำค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ อา อา
อ่าเบสคิดว่าอะไรครับทำให้คนต้องแบบด่าเราได้ขนาดเนี้ยครับเบส
อืมอาจจะเป็นจริตหนูด้วยอะไรเงี้ยจริตเราแบบ
หรอ
เราค่อนข้างแบบตรงๆ
อืมเป็นคน
เออ
เรียวๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ตรง
เกี่ยวกับเรื่องข่าวแบบอาจจะแบบหนุ่มๆคนอื่นด้วยไหมเบสแบบอาจจะเรื่องหนุ่มๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอาจคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยออกตัวแรงบ้างหรืออะไรเงี้ย
เลยแบบมา หนุ่มๆอ่ะอาจจะด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างค่ะ
อืม
มีผลกับการที่แบบเอองั้นปรับให้ drop ลงมาหน่อยไหมอะไรเงี้ยมีบ้างไหมในความคิด
ตอนนี้ก็ drop มากเลยค่ะ <laughs> แทบไม่ค่อยลงอะไรเลยถ้าใครตาม
อ่า
IG จะแบบหนูแทบไม่ลง story เลยด้วยซ้ำค่ะ
เพราะว่าป้องกันเหล่านี้ด้วยไหมครับป้องกันคำพูดของคนอื่นด้วย
คือบางทีพอมีปัญหาแล้วแบบถ้าปัญหามันเล็กๆก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นบางทีแบบเรื่องเล็กๆแต่ปัญหามันใหญ่จังอะไรเงี้ยเราก็จะแบบซีเรียสนิดนึงก็เลยแบบระวังตัวเอง
อืม อืม อืมอ่ะขออนุญาตถามว่าคนอาจจะมองเบสว่าเป็นแบบผู้หญิงสายเปย์อะไรอย่างนี้
อ่า
ถ้าเกิดมีแฟนคนใหม่จะยังเปย์อยู่ไหมคะ
ก็เปย์นะ
อ่า
เออก็เปย์ <laughs> ก็แฟนเราอ่ะก็แฟนเราอ่ะถ้าแฟนพี่อยากกินน้ำพี่จะเลี้ยงน้ำแฟนไหมล่ะ
<laughs> พี่ให้หมดเลยทั้งตัว
เห็นไหมล่ะ
เราก็ยังจะเป็น
ใช
ๆเดี๋ยวๆๆใจเย็น
่
เราก็ยังจะเป็นสาวข้าง
เห็นไหมล่ะ
เออ
รักไปเหมือนเดิม
แต่จริง
ก็ข้างรักอืมค่ะ
ๆเราเป็นคนแบบนั้นเลยจริงเหรอเบสคือแบบสปอร์ตเลยแบบว่าเออไม่จำเป็นหรอกฉันเลี้ยงตัวเองฉันได้ฉันเลี้ยงเธอได้ด้วยอะไรเงี้ย
หรอ
มันก็ไม่ได้ให้ถึงขั้นหมดตัวแต่มันก็แบบไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงได้อ่ะเออ
อ่า อืมถ้าเขาอยากได้อะไรเช่นอยากได้รถ
อยากได้รถ
อ่าสักคันหนึ่งแบบ
ใหญ่ไป
ช่วงนี้แบบ
ใหญ่ไปอยากได้รถใหญ่ไป
ใหญ่ไปหรอ
นี่ความสุข
อะ อะไรที่มันไม่ใหญ่สำหรับ
ความ
แล้ว
เบส
สุข
ถ้าเป็นพี่เอาซื้อให้ไหม
พี่ให้ไปทั้งตัวพี่เหมือนกัน
อ่ะ หนูอาจจะก็ได้อาจจะดาวให้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ความสุขของเรานี่คือการได้ให้ใช่ไหม
ใช่หนูว่าเป็นแฟนกันมันปกติมาก
อ่า
ซึ่งหนูให้อะหนูก็ไม่ได้แบบจะเอาคืนหรืออะไรก็คือให้ก็คือให้แล้วก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันมี limit ไหม
ให้แล้วไม่เอาคืน
อะไรนะคะ
บางคนอาจจะมองว่าผู้ชายจะทำหน้าที่นี้หรือเปล่าผู้ชายต้อง
เออ
แบบผู้ชายอาจจะต้องเป็นคนเปย์เป็นคนให้อะไรอย่างงี้
เปย์เออ
มันก็อยู่ที่เขาอะเราไม่สามารถพูดได้ว่าแบบพี่จ่ายอันนี้ให้หน่อยพี่ซื้ออันนี้ให้หน่อยมันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าเขาอยากให้เราเราก็รับ
อ่า อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มากกว่า
ค่ะ เออแต่เราดูเหมือนจะอยากให้
เราชอบให้อ่ะเราชอบให้
ทุกครั้ง
แต่ไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
อ่า
เราก็ยังพัฒนาขึ้นเลยผู้ชายคนใหม่ก็ต้องดีกว่าเดิม
แล้วเรามี limit ในเบสกับแบบการให้คนให้ของหรือว่าให้เงินใครแบบผู้หนุ่มสักคนหนึ่งี
ม ก็ไม่ได้แบบมีร้านให้ร้านขนาดนั้นเออ
อ่า
เราก็มี limit ของเราใช่ไหมเบส
ก็บอกอยู่ว่าให้ครึ่งนึง
อา
ให้แสน
แบ่งกันคนละครึ่ง
ให้ 500,000
คนละครึ่งเดี๋ยวหาใหม่ครึ่งนึง
คนละครึ่ง
จะเข้ามาแบบเอ้ยหวังว่าให้เราเปย์อะไร
ไม่หรอกไม่หรอกเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนคนไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อหวังอย่างนั้นอะ
อ่า
เออทุกคนเข้าใจอะ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาดูข่าวนี้แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเบสเป็นคนแบบนี้มาจีบเบสดีกว่าจะเป็นยังไงเบสจะ
เราก็ดูคนเป็นอยู่
อ่า ต้องยังไงครับเป็นนี่คือต้องยังไงคะ
เราก็ดูออกว่ายังไงยัง
เออแต่เขามายังไง
เออ
ไง
เขามารูปแบบไหนใช่ไหม
ค่ะเออเราก็ดูคนเป็น
ว่าหิวไม่หิวเงี้ยนะ
เออเราก็ดูคนออกอยู่
หิวหิว เออ
แสดงว่าถ้าเกิดคนทักมาเพื่อหวังเงินหวังอะไรจากเราอย่างเงี้ยเบสก็
คือก่อนจะเป็นแฟนอ่ะมันต้องเกิดการคุยกันอยู่แล้ว
อ่า
ตอนคุยอ่ะเราก็ดูออกประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
คุยกี่ปีถึงยอมเปย์คะ
กี่ปีเหรอ
อ่า
ต้องเป็นแฟนอ่ะ ต้องมีสถานะแฟนอ่ะถ้าเมื่อไหร่เป็นแฟนก็ให้ได้
อ่า
อ่า
ทำไมพี่ไม่แบบมีคนมาเปย์น้องเบสหรือยังอย่างนี้บ้าง
อ่ามีไหมมีไหม
อ่ามีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มี
มีไหม
มีหรือยัง
อ๋อใจเย็นค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มี ก็นี่ไงไม่มีไง
ไม่แบบถามแต่หนูเปย์เขาทำไมแบบเอ้ยเปย์หนูได้นะทุกคนอะไรเงี้ย
เออเราสวยรวยไง
เออ เป็นเพื่อนกัน
สนุกสนุก
ใช่คิวเทเขาสายเปย์อยู่แล้วหนูไปกับคิวเทไม่ต้องพกกระเป๋าเลยนะ
อ่า
เออนี่ไงมีคนเปย์เราแล้วไง
คิวเทจ่ายให้หมด
อ่า
สุดยอดมาก
คนเปย์เรา
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนเลย
อืม
ใช่
<laughs> อ่ะโอเค
เป็นเพื่อนเลย
ไม่ถามไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
อ่า
แรงเชียร์จากคนรอบข้างก็ไม่มีผลเลยใช่ไหมแบบแฟนของแฟนคลับที่เขาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่ะ ตอน
แต่คนเชียร์มาก่อนหน้านี้นานแล้วค่ะใช่ก็ไม่เคยได้ผลนะ
อ่า
ก็ไม่ได้
ลุ้นไม่ขึ้นเรียกว่าลุ้นไม่ขึ้น
หนูว่าให้มันเป็นความน่ารักแบบเพื่อนกันดีแล้วใช่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ่า อ่ะ ตอนนี้โสดสนิทไหมคะ
ไม่บอก
อ้า
เบสจะ
ไม่บอกเท่ากับไม่โสด
โสดสนิทไหมอ่ะโสดสนิทไม่โสดแสดงไม่โสด
โสด
อ่า
โสดนะโส ด
โอเคไหม
โสดโสด
แต่ไม่อยากบอกเฉยๆ
อ่าเลิศโอเคขอบคุณค่ะ